โรงเรียน Watkingkaewเทวะพัฒนาคาร จัดกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และปลุกจิตสำนึกในเรื่องสิทธิและหน้าที่ของประชาชนคนไทย โดยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 744 คน และมีผู้มาแสดงตนในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 662 คน โดยพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะพัฒนา ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่ 1 จำนวน 262 คะแนน และพรรคทำด้วยใจก้าวไปด้วยกัน ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่ 2 ได้รับคะแนน 257 คะแนน สำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่งประธานสภานักเรียนในปีการศึกษา 2566 นี้ ได้แก่ เด็กหญิงอนันต์ คนง หัวหน้าพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะพัฒนา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2